สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเต้ช่อง พี ที บี สาม เหมือนเดิมนะครับน้องๆวันนี้เต้มันอยู่กับเกม Roblox นะครับ แต่เป็น map เป็นชื่อว่าหนีอสูรนะครับ ก็คือเป็น obby ครับที่ว่าหนีหนีปีศาจหรือหนีอสูรหนีอะไร แต่ว่าอสูรก็คงจะบอกไงอสูรก็จะเป็นพวกสัตว์อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้น่าจะเป็นวิ่งหนีในที่เต้ดูหน้า map นะ น่าจะวิ่งหนีกิ้งก่าครับน้องๆ เป็นตัวเหมือนกิ้งก่า กิ้งก่าตัวใหญ่นะ เออแต่ว่าคือ map อะน่ารักนะ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะเป็นเหมือนอยู่ในป่าเหมือนเราวิ่งวิ่งหนีในป่าครับน้องๆ ก็คือวิ่งออกจากป่าคือวิ่งไปเรื่อยๆเนาะก็เอาจริงๆแล้วเต้เต้ถือว่าโอเคนะ เพราะว่าอ่าในรูปอะครับเนี่ยในภาพที่เราเล่นกันนะอ่าทำให้เต้คิดถึงการ์ตูนเก่าเรื่องหนึ่งนะครับ ที่มันจะเป็นอ่า The Bug Life นะเออประมาณแบบเอ่อพวกสัตว์อย่างเงี้ยคือมันจะเป็นโลกแห่งสัตว์อะเป็นโลกชีวิตแห่งสัตว์นะถ้าน้องๆก็ไปย้อนดูเอาแล้วกันครับแต่หนังอันเนี้ยเก่ามากจริงๆนะก็แต่ก่อนก็ต้องเข้าใจนะครับว่าการ์ตูนเรื่องที่ออกมาแบบณณตอนนั้นนะก็คือแบบมันก็ถือว่าดังดังเกือบทุกเรื่องนะ The Lion King Ant อย่างเงี้ยเออเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยมีการ์ตูนเข้ามาก็จะเป็นของค่ายของ Walt Disney อย่างเดียวเนาะก็พอมาเจอใน map อย่างเงี้ยเต้ก็รู้สึกว่าเออแบบได้ได้รู้สึกหนังเก่าๆขึ้นมานะครับ ไอฉากของแอนน่ะเออในแอนอ่าถ้าเต้จำไม่ผิดนะ มันจะชื่ออะไรเปิดโลกใบใหม่ของนายมดมั้งหรืออะไรอะก็น้องๆก็ไปดูนะคือคือก็โอเคนะครับ ในส่วนตัวเต้เต้รู้สึกว่านะถ้าในช่วงนั้นตอนนี้เต้ยังเด็กๆนะเต้รู้สึกว่ามันโอเคมากเลยนะเออเพราะว่ามันก็จะได้ดูบทบาทของแต่ละตัวมันทำให้เราดูว่าสัตว์ตัวนี้ดุร้ายสัตว์ตัวนี้แบบเออประมาณนี้เลยนะ ก็กลายเป็นว่าถ้าในบทนั้นบทตัวร้ายก็จะเป็นตั๊กแตนนะครับน้องๆก็ก็คือจะละลานสัตว์อื่นอะไรแบบนี้ก็จะเป็นตั๊กแตนน่าจะเป็นไม่ใช่ต่อยมวยนะ มันน่าจะเป็นตั๊กแตนเหมือนพวกปาตังก้าหรือว่าอะไรประมาณนี้เพราะว่ามันมันอยู่กันเป็นฝูงนะเพราะว่าส่วนใหญ่ตั๊กแตนต่อยมวยมันจะอยู่ตัวเดียวเนาะแล้วมันก็จะแบบมีหนามมีอะไรอย่างเงี้ยแต่นั้นไม่น่าเป็นตั๊กแตนพวกปาตังก้าพวกอะไรพวกเนี้ยครับที่ว่าถ้าถ้าไม่ผิดว่ามันใช่เผ่าพันธุ์เดียวกับที่เรามานี่อสูรกายนะครับไม่รู้ว่าเผ่าพันธุ์เดียวกับที่เรามากินกันบ้านเราหรือเปล่านะประมาณนี้นะเพราะตั๊กแตนนี้มันจะอยู่เป็นฝูงนะครับน้องๆอ่ะก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่าไอ้เมื่อกี้ก็พูดถึงการ์ตูนเนอะเรื่องการ์ตูนเนอะก็น้องๆก็ลงไปดูนะครับมันก็จะทำให้เราเหมือนตอนนี้เหมือนตัวละครเรามันย่อส่วนเข้ามาในโลกของอ่าสัตว์สัตว์ประมาณเนี้ยเนอะก็ตัวเล็กเนอะขอนไม้อะไรประมาณเนี้ยครับก็ก็ถือว่าอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะเกมอ่าเขาเรียกว่าภาพมันจะเป็นคล้ายๆพวกแอนิเมชันอะไรพวกนี้นะสมัยก่อนถือว่าโคตรดีเลยนะเออเพราะว่าตอนแต่ยุคนั้นเทคโนโลยีมันยังไม่ได้ดีมากอะไรประมาณนี้ครับอ้าวอันนี้เขาให้เราทำอะไรเนาะอ๋อต้องใช้น้ำผึ้งเหรอแล้วจะมีพลังเหรออ๋ออ๋อต้องรีบโดดโอเคอ้าวโดดไม่ถึงแล้วอะคือมันมีเวลาจำกัดอะมันต้องยังไงวะเดี๋ยวก่อนเต้ลองดูก่อนนะครับ ใช่ไหมอ้าวกระโดดล่วงลงไปเลย อันนี้เรามาวิ่งหนีอสุรกายที่เป็นกิ้งก่านะครับน้องๆ ถ้าภาษาอีสานเขาเรียกอะไรกระป๋อมปะ ภาษาใต้เขาเรียกว่าอะไรวะ เต้ก็คุ้นๆอยู่นะครับ พอดีก็มีพวกเพื่อนๆ มีพี่ๆน้องๆก็เป็นคนใต้เยอะนะ ก็ก็บางทีก็ได้คำแปลกๆมา <laughs> หลายคำครับ ก็ตกใจเหมือนกันนะ แต่ก็ภาษาก็น่ารักดีครับน้องๆ เต้บอกเลย แต่ละภาษาก็ เออเขาเรียกว่าน่ารักแตกต่างกันเนาะ แต่ทำความเข้าใจมันก็โอเคครับน้องๆ แชวบ อันนี้เต้รู้แล้ว ก็คือมันมีตลอดทางนะ นี่นี่ไอ้เหลืองๆเนี่ย เต้เห็นแล้วนี่ไง อ่ะเพิ่มพลังก่อน เพิ่ม เอากด เอากดไม่ติด นี่กดติดแล้ว โอเค อ้าว ก็ยังจะล่วงอยู่ดีเนาะ ขนาดรู้แล้วว่าเออต้องเพิ่มตรงนี้ตรงนี้อะไรประมาณนี้ ดู สงสัยแมปนี้เราต้องได้สู้กับกิ้งก่าแน่เลยน้องๆ มันจะสู้ยังไงล่ะสิ แต่แมปน่ารักมากครับ มีแมงปอด้วยนะ เออ มีแมงปอมาช่วยเราด้วยนะ แต่ว่าคือแมปเขายังโอเคนะครับ สำหรับน้องๆหนูๆเล่นได้นะ เพราะว่ามันมีลูกศรบอกนะครับ ว่าไปทางไหนนะ เออ แต่ถ้าบางบางอันนะ โอ้โห งงไปหมด ยิ่งแมปที่เต้เล่นมาก่อนหน้านี้ ไอ ที่ว่ามันหนีออกจากที่ก่อสร้างอะน้องๆงงไปหมดเลย มันไม่มีลูกส่งลูกศรบอกแล้วมันเป็นแมปแบบรวมอะ คือเหมือนกับว่าเราวิ่งวนไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ย มันทำให้เรางงไงว่าเอากระโดดมั่วตัวหมดอะพี่เต้อะจริงๆ ถามว่าอันนี้มั่วไหมก็มั่วเหมือนกันแหละ แต่ละทีเวลาเข้ามาเล่นก็มั่วๆเหมือนกันครับ แล้วก็ได้รับคอมเมนต์มาคอมเมนต์หนึ่งเนอะว่า เออแบบไก่จังเลยอะไรประมาณเนี้ย เอามาโชว์ทำไมอะไรประมาณเนี้ย คือเอาจริงๆแล้วเต้มาเล่นเกม เต้เล่นเพื่อความสนุกครับ แล้วก็มาลงให้น้องๆบางคนที่เคยเล่นก็มาแนะนำกัน หรือไม่ก็ อ่า ให้มาเรามาแชร์กันเนาะว่าด่านนี้มันยังไงเนาะ เพราะส่วนใหญ่เต้เล่น โอ บี ก็คือจบด่านครับประมาณนี้ ก็อย่างที่บอกครับ ทัศนคติหลายๆคนก็ แตกต่างกันไปเนาะ ถ้าส่วนตัวเต้แล้วเต้เข้าไปเต้ดูคนคนนี้แล้วเต้ไม่โอเค เต้ก็เลื่อนผ่านครับแค่นั้นครับ เต้จะไม่ไปต่อว่าอะไรเขาทั้งสิ้น ก็จะบอกถึง นิสัยของแต่ละคนด้วยเนาะ คือ เขาอยากจะอวดว่าเขาเก่งหรือเขาเขาเป็นปมด้อยที่เขาเล่นได้ไม่เหมือนคนอื่นเขา อันนี้ก็ลองไปคิดกันเองนะ เต้ก็บอกน้องๆหลายๆคนนะครับ ก็เตือนน้องๆหลายๆคนที่อยู่ในช่องเต้นะ ก็ถ้าไปดูช่องอื่นอะไรประมาณนี้น้องๆไม่พอใจหรือว่าอะไร คือเขาไม่ได้เบียดเสียดสีอะไรน้องๆ หรือเขาไม่ได้ว่าอะไรน้องๆ เขามาเล่นในลักษณะของเขาอะไรของเขา เราก็ไปช่วยแชร์ประสบการณ์ว่าอ๋อด่านนี้วิ่งยังไงผ่านยังไงอะไร เราก็แชร์เพื่อความสนุกสนานกันได้ครับ แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปว่าเขาอ่อนเขากากอะไรอย่างเงี้ย เออประมาณนี้ก็คือ มันมันจะบ่งบอกถึงตัวตนว่า เออบุคลิกของเรามันเป็นแบบไหน อืมอย่างแต่ถามถามว่าพี่เต้เป็นคนก็ไม่ยอมเหมือนกันเออไม่ยอมคนเหมือนกันในเมื่อเขาพูดมาแบบนี้เต้ก็บอกครับก็ว่าคือในเกมในที่เต้สร้างช่องมาคือหนึ่งเลยเต้บอกตั้งหลายรอบแล้วเต้เป็นคนที่ชอบเล่นเกมแล้วเต้อยากได้น้องๆเพื่อนๆที่มาแชร์เกมกันเต้อยากให้สังคมเกมมันไปเรื่อยๆครับเพราะว่าในยุคที่เต้เกิดมาเต้อยู่ในระหว่างคาบเส้นที่มันกำลังพัฒนาของเกมออนไลน์เนาะ เกมออนไลน์แรกๆเลยตอนนั้นอะเอาว่ามันไม่ใช่เป็นออนไลน์ตอนแรกนะมันเป็นถ้าเป็นออนไลน์ตอนแรกคือ Ragnarok ที่มันมานะแต่ถ้ามันนอกนั้นมันจะเป็นพวกแลนครับเขาเรียกว่าแลนในร้านมันก็จะมีเคาน์เตอร์มีเลนเลิร์ดประมาณนี้เนาะตอนนั้นยังไม่ยูริอะไรยังไม่มีนะก็จะเป็นเลนแอนด์เลิร์ดอะไรประมาณนี้แล้วก็จะมี Battle Realm เออประมาณนี้ครับแล้วก็ตอนนั้นน่ะเต้จำได้อยู่เต้ซื้อแผ่นมานะมันเป็นแผ่นแต่มันมันแลนได้ครับแต่ว่ามันชื่อมหาสงครามพันปีเต้ยังอยากจะได้แผ่นนั้นกลับมาเลยน้องๆซึ่งมันจะเป็นเหมือนทรงเหมือนสามก๊กแต่มันไม่ใช่สามก๊กน้องๆแล้วมันจะมีแบบเผ่าต่างๆมันจะเป็นทรงเหมือน Warcraft อะที่เหมือนกับว่าเราจะมีฮีโร่ของแต่ละเผ่าประมาณเนี้ยเออแล้วเราก็เลือกเลือกเผ่านี้เราก็จะมีฮีโร่ประมาณนี้อะไรประมาณเนี้ยแล้วมันจะเล่นแบบตาม story พบตัวละครตัวละครอะไรเงี้ยซึ่งมันชื่อมหาสงครามพันปีซึ่งตอนนี้ได้หาแผ่นไม่ได้แล้วและตอนนี้คอมพิวเตอร์มันก็ไม่ได้มี ซี ดี รอม อะไรเหมือนสมัยก่อนเนาะเออไปตอนนั้นรอบนั้นก็ไปหาโหลดมาก็ติดไวรัสซะประมาณนี้ก็เสียคอมไปไปอีกนะก็ต้องไปเสียเวลาทำคอมล้างคอมอะไรอีกประมาณนี้นะครับก็ว่าเดี๋ยวถ้าว่างๆก็อยากจะหาเกมเก่าๆมาเล่นเหมือนกันครับเพราะว่าดูหนังเต้แวบไปดู TikTok เอยก็มีคนที่เล่นเกมในยุคที่เต้เกิด <laughs> ในยุคแบบหลังตอนนั้นก็จะเป็นพวก เอฟ อาร์ อย่างเงี้ยเขาเขาเรียกว่าอะไร Famicom Family แล้วแต่ว่ามันจะเรียกอะไรเนาะเออประมาณนี้แล้วก็ พอพัฒนามาหน่อยก็จะเป็นเกมบอยเนาะเกมบอยเกมบอยโหเต้บอกเลยว่าตอนนั้นอ่ะ อ่า มาเล่าความหลังกันเลย <laughs> ตอนนั้นพอดีบ้านเต้อาจจะเป็นร้านขายของชำน้องๆและตอนนั้นถ่านชาร์จมันไม่มีเออไอรถทำยงทำย่าอะไรประมาณนี้ถ่านชาร์จมันยังไม่มีเครื่องชาร์จยังไม่มีเต้ขโมย ต้องใช้คำว่าขโมยถ่านถ่านที่ย่าขายอะไอถ่านแอปเปิลตาแมวอะไรวันนี้มาใส่อะและเกมบอยตอนนั้นอะมันเป็นเกมบอยอันเก่าอันแรกน้องซึ่งมันจะใส่ถ่านทั้งหมดแผงหนึ่งพอดีเลยซึ่งแบบ แม่งเล่นได้กี่วันเองอะ <laughs> แต่ว่ามัน มันก็หมดเนาะเราแบบย่าเขาก็ถามเขาก็ดูนะว่าทำไมถ่านเขามันหมดไวมันขายดีหรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้ <laughs> ไอเราก็เงียบกริบเลยแต่ว่าหลังๆเราก็แอบเก็บตังค์แล้วเราก็ซื้อถ่านเอาครับแต่พอช่วงหลังๆที่ว่ามันบูมเรื่องถ่านชาร์จแล้วเราก็ได้ save ค่าใช้จ่ายมาเนาะเราก็ซื้อถ่านชาร์จมาชาร์จเล่นเอาเออก็ได้ประหยัดตังค์เข้าไปอีกนะถ้างั้นก็หมดถ่านเป็นโห แล้วก็สักพักมาเต้ก็ได้ขายเครื่องเก่าทิ้งครับ แล้วก็มาซื้อเกมบอยเนาะเป็นเกมบอยคัลเลอร์เนาะตอนนั้นเกมบอยคัลเลอร์ตกเครื่องประมาณ สองพันเจ็ดร้อย แต่น้องๆโอ้โหสองพันเจ็ดร้อย ถือว่าแพงมากนะในยุคนั้นนะ แต่เต้ก็เออซื้อมาเสร็จ อันนี้อ่ะซื้อแค่แค่เครื่องนะไม่รวมตลับนะ แต่เกมบอยอ่ะเต้ชอบคืออาจจะเป็นเกมโปเกมอนครับน้องๆเพิ่งแบบคลาสสิกมาก โอ้ไปตามยิมผ่านตัวละครจับตัวละครมาพัฒนาอะไรประมาณนี้คือแบบตอนนั้นเราเราแบบเวอร์เลยติดโปเกมอนงอมแงมเลยนะเออแต่ว่าช่วงนั้นก็จะมีพวกเกมยูสุเกะด้วยเกมต่อสู้แต่มันก็ยังไม่ได้คลาสสิกประมาณนั้นครับพอผ่านไปยุคเกมบอยมาเต้ก็จะมาเริ่มมาเป็นของไอ้นี่แหละ <laughs> PlayStation ก่อน PlayStation ตอนนั้นก็ถามว่ามีที่บ้านเพราะว่าพอดีป๊าป๊าเต้ก็จะเป็นทหารเนาะก็คือเหมือนเขาอยู่เรือเขาไม่ค่อยมาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบอยากให้ลูกอยู่บ้านเขาก็ซื้อซื้อเกมเครื่องเล่นไว้ให้ก็มันไม่สนุกเว้ยน้องๆอย่างน้อยเวลาเล่นวินนิ่งอ่ะมันก็จะต้องไปไปเล่นที่ร้านนะไปเล่นกับพวกเพื่อนอะไรประมาณนี้นะแล้วก็อ่าส่วนส่วนใหญ่ Harvest Moon เนี้ยเออเราก็มาเล่นที่บ้าน Resident Evil เอยอะไรเอยก็คือถือว่าคลาสสิกครับน้องๆแล้วก็สักพักปุ๊บก็กลายเป็นคอมพิวเตอร์เนอะคอมพิวเตอร์มาก็โอ้โหตอนนั้นก็เล่นไอ้นี่ติดงอมแงมเลย .A ครับเออถ้าคนบางคนเขาเรียกอะไรเดลต้าบางคนก็เรียก .A แต่จะเรียก .A นะมันก็เขียนตรงๆว่า .A นะก็ตอนนั้นน่าจะเป็นของไทเซเบอร์ครับน้องๆที่ว่าเป็นแลนลิงก์เนาะแล้วก็หาห้องหาห้องใครไม่พอใจเต้งเตะออกเตะออกพับ <laughs> โอ้โหมั่วตัวไปหมดเนาะเออไปสร้างห้องเล่นอะไรกันประมาณนี้แล้วก็พอสักพักปุ๊บเกมออนไลน์คลาสสิกได้ก็มาทันทีอันนั้นโหต้องบอกว่าโคตรติดงอมแงมครับก็คือ Ragnarok Online ครับน้องๆเออแล้วก็พอพอมาถึงปุ๊บก็มาเริ่มเริ่มมีขยับขยายครับแต่ในช่วงนั้นน่ะที่เล่น Ragnarok ด้วยบางคนคือตอนนั้น Ragnarok มันต้องแบบมีมีเวลามากนิดนึงแล้วเราแบบบางทีเราตอนนั้นเต้ยังไม่มีคอมนะเต้ก็ไปเล่นตามร้านคือเล่นชั่วโมงสองชั่วโมงเงี้ยน้องๆซื้อเวลแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยก็เล่นสวอตเนาะก็ยังดีหน่อยไม่ไม่ประหยัดประหยัดค่าเลสไปหน่อยก็นั่งเอาเลือดเด้งเอาอะไรประมาณนี้ครับก็พอพอเจอหลายๆเกมเข้าอ่ะปังย่าเอย โอ ทู Jam Fortress เออ Fortress จะเป็นรถถังนะรถถังยิงกันแล้วก็มาเป็นกันบาวเออประมาณนี้ครับเออก็นอกเรื่องพอแล้วไว้เราไปเล่าไว้รอบหน้าดีกว่าคลิปนี้มันจะจบอยู่แล้วเนี่ยก็อันนี้ก็เนี่ยมานั่งขึ้นเต่าทองนะครับก็เดี๋ยวพอถ้าตรงๆแล้วไอ้แมปตรงเต่าทองตรงเนี้ยมันน่าจะเป็นเหมือนไอ้พวกโอบี้ที่เรากินยาชูกำลังมากกว่าเนอะไอ้สปอนเซอร์ที่ได้เรียกบ่อยๆไอ้ตู้เหลืองนะครับอันนี้ก็เป็นเต่าทองเออขี่เต่าทองน่ารักดีนะ <laughs> มันกลายเท่ากับว่าเต่าทองมันตัวเล็กกว่าเราอีกนะใช่ไหมเพราะทุกทีอ่ะเต่าทองมันต้องตัวใหญ่กว่านี้นะเพราะเราย่อส่วนมันเป็นตัวเล็กเท่าเต่าทองนะโอ้ยลอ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 ย แวบ ก็เมื่อกี้ก็นอกเรื่องซะเยอะแยะเลยนะครับน้องๆก็ไว้ไปนอกเรื่องกันคลิปอื่นบ้างเนาะ เออ คลิปนี้ก็ไปนี่ก่อนละ จะจบอยู่ละ กระโดด บินก่อน บิน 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 แวบ อ้าว มันได้ไปตรงนั้นมันไม่ถึงว่ะน้องๆใช่ไหม เดี๋ยวก่อนดิ เต้ก็งงเหมือนกันนะครับน้องๆ บางที บางทีก็งงงวย เราก็ไม่เคยจะเล่นแล้วก็มาเนี่ยเรียวๆเล่นกันแบบ เห็นเห็นกันไป เอา เมื่อกี้มันเหมือนก้อนหินใช่ไหม ถ้าตรงข้ามเราอะ น่าจะใช่ ใช่ไหม ใช่ไหม อ่านี่ไง ปะโถเอ้ย เราเห็นลูกศรมันก็มันหรือว่าแบบให้เราปั่นไซก้อยเลย <laughs> ปั่นไซโป้งดิ เออไซก้อยดิ ถ้าเตะเท้าขวาเนาะ แต่ถ้าไซโป้งก็จะเป็นเท้าซ้ายเนาะ ประมาณนี้ อ่าวิ่ง ชแวบ อ่ะไปทางไหนต่อ โอ้โห แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับน้อง อ้าว หลง อ้าว หลงเหรอพี่เต้ อ้าว อ้าว เอางงเลยทีนี้ หมุนจนหลงอะไร อ้าว ฆ่าตัวตายเฉย <laughs> หมุนจนหลงเดี๋ยวก่อน เอาใหม่ก่อน ฮะ มันให้กระโดดตรงนี้ใหม่เลยเหรอ โอ้โห ว่าไปก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย ไป โอ้โอ้โอ้ยกิ้ง ไม่เคยกระโดดมาแต่งไอ้เต่าทองกิ้งแบบนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวไว้ไอ้เรื่องเก่าๆไว้เราไปแบ่งกันคลิปหน้าเหมือนกันนะครับน้องๆพอดีเกมมันจะจบพอดีแล้วเนี่ยเล่นเนี่ย ไปมาเต้รู้สึกว่าถ้าเต้เล่นจริงๆนะอันเนี้ยนะเต้สามารถติดสถิติได้นะเพราะดูแล้วมันไม่มีอะไรเลยนะครับน้องๆก็ก็ไปตามทาง อ๋อนี่ไงมันไปตามทางอันนี้เนอะไปเราก็ไปหมุนอยู่เมื่อกี้เนี้ย นี่ไงนี่ไงอืม นี่ไงเจอรูแล้ว แวบฮะ อันนี้มันให้ทำอะไรอีกเนี่ย อ๋อขี่ท่อนขี่ท่อนซุงหรือเปล่าอ่านั่นไงว่าแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่ท่อนซุงน้องๆมันคืออ้าว อ๋อคือเราต้องหลบท่อนซุงไอ้นี่มันเป็นเหมือนแมลงอ่ะเหมือนแมลงใช่ด้วยแมลงน้องๆ แล้วขี่แมลงอ่ะ มันก็แมลงอะไรสักตัวเนี่ยแหละวะ เอ้า ยังจะเฉียดไปโดนอีกนะครับน้องๆรู้แล้วอันนี้เรารู้หลักแล้ว ผ่านแน่นอนรอบนี้ บอกเลย ก็ขอนอกเรื่องอีกนิดนึงนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามเต้ตั้งแต่ตอนแรกๆเลยตั้งแต่พันกว่าคนนะตอนนี้มา สามพัน กว่าคนแล้ว สิ้นปีนี้เรามาดูกันว่าเต้จะได้ถึงหมื่นหรือเปล่านะครับ เต้ก็พยายามลงคลิปทุกวันนะ ก็เล่นหา map เล่นไปเรื่อย เพราะว่า map แนะนำของ Roblox มันก็จะมีนะครับ อย่างล่าสุดนี่ไปเล่นเป็นนายอำเภอมาก็ได้ชัยชนะกับนายอำเภอไปแล้วรอบนึง แต่ไอเป็นฆาตกรยังไม่เคยชนะนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยสุ่มได้ สุ่มได้อยู่รอบเดียวไม่ถึงสิบวิตายก่อน <laughs> เข้าไปเริ่มเกมเสร็จปุ๊บโดนนายอำเภอยิงตายเลยยังไม่ทันทำอะไรเลยนะ อืม ก็ต้องเข้าแล้วไปมันก็ต้องเล่นแบบเนียนๆแบบไอ้ตัวนั้นเนาะทำเนียนไม่ต้องหยิบอาวุธออกมาเออวิ่งต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปแล้วพอเจอค่อยจัดการประมาณนี้ อันนี้ก็มีแมงปอนะครับด้วยช่วยด้วย เอาแวบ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 อันนี้ดอกไม้พ่นขึ้นมา อืม อ่า ดอกไม้กินคนครับน้องๆ เอาการรีบมันจะเป็นอันตรายต่อตัวเอง ส่วนใหญ่แล้ว obby ได้เล่นก็ไม่น่าจะเกินสิบห้าทีนะครับน้องๆ แต่มันเป็น obby ในแบบพวกหนีคุณครูอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่า obby ออกจากหนีร้านต่างๆประมาณนี้ หนีจากโรงเรียนเอ่ยจากโรงพยาบาลเอ่ยอะไรประมาณเนี้ย เออ แต่ว่าอันเนี้ยพอมันเป็นแบบใหม่ๆเนี่ย มันก็เนี่ยแต่ตอนเนี้ยสิบหกนาทีไปแล้ว <laughs> ยังไม่ได้ทันอะไรเลย แต่ว่ามันก็เพลินดีครับ เล่นไปอะไรไปเนาะ แล้วแถมได้คุยกับน้องๆด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยนะ ก็เล่าเพลินเลยเบื้องหลังความหลังนะ ก็เลยก็อยากให้สังคมเกมมันอยู่คู่ เอาจริงๆครับ ส่วนใหญ่คนที่รู้จักกันนะเพราะเกมทั้งนั้นเลยนะ เต้บอกเลยว่า สามพัน กว่าคนในช่องเต้เนี่ย เต้รู้จักก็เพราะเกม เพราะทุกคนเล่นเกมถึงเราได้ถึงมาเจอกันนะครับน้องๆ ถ้าเราไม่ได้เล่นเกมกันเราก็คงไม่ได้เจอกันหรอก <laughs> ใช่ไหมล่ะ เอ้า เจอกิ้งก่าแล้ว ปัง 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 ใช่ไหม เอ้า รู้สึกไหมเต้ยิงไม่ออก อ๋อ นี่ไง อย่านะ อย่ามาบั๊กปืนอีกนะ ไม่เอานะ เล่นยากอยู่นะคะ โอ้โห ยิงโดนไปประมาณสองที เอ้า มันพ่นอะไรออกมา แสดงว่าเต้ต้องจัดการมัน นี่ไง ยิงแมลงออกมาแล้ว ไอ เออ อืม ว่าไอ้นี่มันกระโดดมาใกล้ เออ มันวิ่งชนด้วยดิ อืม ยิงไป เอ้ย แต่เลือดลด เลือดมันลดเยอะนะน้องๆ แต่เลือดมันลดหรือเพิ่มมันเนี่ย ได้งงไหม โอ้ย มันชนกระเด้งเลยนะ แต่เลือดเราอยู่ตรงไหนเราได้มองไม่เห็นเว้ย อีกนิดเดียวก็จะชนะอยู่แล้วนะครับ แต่ก็พยายามใช่ไหม อ่า ไอ้สีแดงนี่เป็นตัวปลอมนะ มันต้องพ่นฟันสีเขียวนะครับ นี่ไง นี่ไง เรียบร้อยจ้า อืม ขนาดเราเล่นมั่วๆตัวตัวล่วงแล้วล่วงอีกนะ ถ้าเต้เล่นจริงๆเนี่ยผ่าน เอายังไงก็ติดท็อปแน่นอน บอกเลย <laughs> ยอตัวเองนิดนึงนะครับน้องๆ ก็ ดูแล้วน่าจะใกล้จบแล้วหรือยัง ไม่รู้นะ เพราะบอสมันตายแล้วอะ จบยัง อ่า จบแล้วจริงๆครับน้องๆ ก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากมาเม้นต์กันได้นะครับน้องๆ อันนี้ก็คือ Obby Map อสูรหนีอสูรกายนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ไปละคลิปนี้เต้ก็ฝากไว้แค่นี้ละกันครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลยครับ แล้วเดี๋ยวยังไงสิ้นปีเต้ได้หมื่นหนึ่งหมื่นผู้ติดตามเดี๋ยวเต้มาแจกบัตร Roblox ห้าใบนะ โอเคครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ